They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play to play to play God. Maybe I'm crazy, but I'm around, baby, it's true, yeah. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back? What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back, What if I'm not good? What if I'm not good? If you never love me back? They told me that I always had to be good,
ดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นี่เรามา
but being
นะครับ
always be problems is true.
น้ำพุ ร้อนนะครับ โป่งเดือดนะครับ ป่าแป๋นะครับ ก็วันนี้จะมาเก็บทริปนะครับนี่ EP 2นะครับ EP ที่2ที่ทริปแล้วไม่ได้มาต้มไข่ <laughs> แต่รอบนี้เราจะมาต้มไข่ <laughs> กับเพื่อนๆนะครับ โอเค วันนี้เตรียมพร้อมนี่ เตรียมเลยครับไข่ บรรยากาศโดยรวม แล้วเราจะขึ้นไปต้มไข่กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา เล่นน้ำกันนะครับ ไปเดินขึ้นไปด้านโน้นบนนู้นนะครับเนาะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเป็นระยะระยะช่วงๆกันไป นะครับ ช่วงๆกันไป คณะการเดินทางวันนี้เยอะหน่อยนะครับ โอ้ป๋าหนุ่มไม่มาป๋าหนุ่มนะ ป๋าหนุ่มของน้องๆไม่มานะครับ นี่เสียใจไปเลย นะครับ โอเค ของรับแซ่บจะเข้าไปสี่นะครับเนาะเขาไม่ให้สี่ เราก็อย่าเดินไป รอบแล้วนี่แม่ ปลาไอ้เขาเข้าไป <laughs> ไปจุ่มน้ำกันก่อน นั่นแหละหมูนั่นเนี่ย ไอ้มาเคยเข้ามาไหน ไอ้ไม่หันในเหรอ ในคลิปใน Google เนี่ยโหมันมีที่ต้มไข่ด้วยนี่
แต่ก่อนนี้แบบที่มีกลางนี่เที่ยวรับที่ดีเลยครับ
โอ้ อันนี้ นี่โอเคหน่อยเนาะ แต่เดี๋ยวข้างหน้านี่ป้าไอ้ไปไอ้เหรอดำป่าเนาะ ให้มันดำ เขาบอกอย่าไปถ่าย คลิปเลย นี่หอมเดินนะครับ เจ้าแม่ผมเหลียง โป๊ะโซะ แดงปุ่งสุ่ง เอากลับนี้
ต้มไข่กันนะ
ไปเราจะไปต้มไข่กันนะครับ <laughs> เดินเข้าไป ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงละเดี๋ยวเราก็ รีวิวกัน วันนี้มีเฮเล่นน้ำนะครับผม อ๋อ อันนี้เป็นบ่อพักน้ำเนาะ นี่เป็นบ่อพักน้ำนะครับนี่ นู่น ควันขโมงเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนู้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆโอ้โหเส้นทางธรรมชาตินะครับมอกขึ้นเต็มเลย โอเคตอนนี้นะครับ นี่เวลา 2:17 นิดๆแต่อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นมากเลย นะครับใกล้ถึงละ เราเจอครับ โป่งเดือด นี่นู่นนะครับ ใกล้จะถึงละ เดินเข้าไปดูข้างใน โอ้โห ควันขโมงเลย โอเคนะครับถึงแล้ว นี่ ลานจอดรถ เดินขึ้นมามีลานจอดรถเลย ถึงแล้วครับ <laughs> โอ้โห แสงสีเสียง ถึงแล้ว โอเคนะครับเราถึงที่โป่งเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆลองไปดูกัน พร้อมไหมเหรอ นี่ครับ เอามะตูมหอมขอเวลาก่อน
5 นาที
อ๋อ
เหมือนใกล้นะครับที่เรียกผม
ฮะ
ใส่5 นาทีออกมามันก็สุกละ
10
เฮ้ยแตก
ฮะ
ไปกูแตก
นี่นะครับ เพื่อน ของรสแซ่บมันจะ โอ้โห
เอาวางได้เลย เอาวางไว้ก็ได้เลย
บรรยากาศโดยรวม โป่งน้ำพุร้อนนะครับ ไข่นี่บุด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 เลย โอเคนะครับบรรยากาศโอ้โหมีจูจีกันอีกนะครับนี่ โดยรวมโอ้โหกำลังต้มไข่กันเลยนะครับตอนนี้ อ๋อนะครับกำลังต้มไข่กัน รอติดตามรับชมกันไปนะครับนี่ครับโดยรวม โอ้โห น้ำกำลังเดือดจัดเลยครับกำลังโมโหใหญ่เลยนะครับ โอ้เพื่อนๆดูนะครับ น้ำกำลังโมโห นี่มาดู สุดยอดเลย น้ำพุร้อนโป่งเดือดป่าแป๋นะครับ ด้านบนนู้นก็มี นะครับแต่นี่โอ้โหอลังการ โอเคนะครับนี่แผนภาพโอ้นะครับบรรยากาศ หน้าหนาวนะครับตอนนี้โอ้โห อากาศเย็น นะครับ ตอนนี้กำลังต้มไข่อยู่นะครับ เป็นแผงเลย นะ เอา เฮ้ยนางพญาผมแดง ครับนี่ ไข่มะตูมนะครับโอ้โห น่าเจี๊ยเนาะ นมสาวน้อยมาเลยมา <laughs> โอเคนะครับมาเดี๋ยวเราแกะกินกันนะครับนี่ โอ
ป่าแป๋
เคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไป อบน้ำแร่ นะครับนี่ ระเบียบขั้นตอนในการอบ แล้วก็เดินเลี้ยวนี่ อ่างน้ำแร่หนึ่ง ฮะ นี่ครับอ่าง เดี๋ยวก่อน อ่างหนึ่ง นี่ เพื่อนๆอ่างสอง จะเดินไป โอ้ ชมบรรยากาศไปนะครับ อ่างใหญ่ๆมีไหน โอ้อ่างใหญ่มีนู่น นี่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นอ่างนู้นกัน นะครับ บรรยากาศชิวๆนะครับวันนี้มีสาวๆนะครับ โอเค รอสักแป๊บนะครับ เดินไปเดินมา โอ้โหด้านนี้ก็มี โอ้โห สุดยอดเลยครับไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวได้เวลาลง เล่นน้ำกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้ ไอ้หนุ่มนะครับไอ้หนุ่มสาว ไอ้หนุ่มออกมานี่ไอ้หนุ่มมาดูแหนะครับวันนี้คือเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกันนะครับ บรรยากาศวันนี้มีเพื่อนร่วมวงเยอะนะครับนี่เพื่อนๆดู บรรยากาศนะครับเดี๋ยวก็จะลงเล่นน้ำแช่กันนะ โอเคนะ
เพราะว่าลง YouTube คนเต่าเนี่ยเนาะ
โอเคนะครับไม่โชว์ก่อน <laughs> โอเคเยี่ยมน้อง very good เอาใครสาวๆไหม บรรยากาศ โอเคนะครับ เดี๋ยว ขอปิดคลิปก่อนวันนี้นะครับเราจบละเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละนะครับนี่ พร้อมกับบรรยากาศ สวยๆ นะครับ ครับบรรยากาศสวยๆของวันนี้นะครับ กับบรรยากาศที่แสนดีและอบอุ่น โอเคไป พร้อมเดินทางกลับกันละเนาะ ไปเดินทางกลับ โอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ครับ